กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านครับ วันนี้วันพุธที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาอัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะฮะสำคัญนะครับนำเสนอข่าวทุกๆด้านทุกๆมุมนะฮะประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมนะฮะนอกเหนือจากเรื่องคุณแตงโมณขณะนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องเช่นกัน อย่างเช่นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่สำหรับบ้านเราวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนครับ ส่วนผู้เข้าข่ายการติดเชื้อแบบตรวจแบบ Antigen Test Kit เอ ที เค ก็ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสี่ คน ยังระบาดเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะฮะณขณะนี้แต่มันเป็นสายพันธุ์โอมิครอนซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นยังต้องระวังตัวแล้วก็ตั้งการ์ดให้สูงไว้อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะครับ ส่วนผู้ที่รักษาหายและสำหรับวันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับ เก้าสิบสาม คน แต่เรายังมีผู้ที่ยังกักตัวอยู่รักษาตัวอยู่ ไม่ว่าจะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลสนาม หรือจะไปกักตัวที่ Hospital ศูนย์พักคอย Community Isolation หรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเองที่บ้าน Home Isolation ตัวเลขอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะฮะสำหรับผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่ณขณะนี้ แต่ตรงนี้นิดนึงท่านผู้ชมนะฮะไปดูผู้ที่มีอาการปอดอักเสบหน่อย ก็คือเชื้อลงปอดอย่างหนักนั่นแหละ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบสี่ คน และต้องใส่ท่อช่วยหายใจณขณะนี้เนี่ย สามร้อยสิบ คนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ป่วย ไม่ว่าคุณจะป่วยสีเขียว สีเหลือง สีแดงเนี่ย ขอให้หายไวๆนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ส่วนผู้เสียชีวิตในวันนี้ สี่สิบห้า ท่าน แล้วก็เสียชีวิตสะสมตั้งแต่เรามีโควิด สิบเก้า มาเลย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย กับ ยี่สิบเจ็ด คน ขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้งนะฮะสำหรับคนที่จากไปครอบครัวที่สูญเสียขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ส่วนวัคซีนครับท่านผู้ชมนะฮะ ณขณะนี้เนี่ยเข็มหนึ่ง เข็มสอง เข็มสามเนี่ยสามารถบูรณาการการฉีดเนี่ยระดมการฉีดรวมๆแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดส สามเข็มรวมกันนะ เข็มที่หนึ่งก็ ห้าสิบสามจุดหก ล้านโดส เข็มที่สองเนี่ยก็ สี่สิบเก้าจุดหก ล้านโดส แม้กระทั่ง booster เข็มที่สามครับ ยี่สิบจุดห้า ล้านโดสนะครับ แล้ววันนี้วันนี้ข่าวของคุณแตงโมก็ยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องต่อไปท่านผู้ชม แต่อย่าลืมครับ ก็ต้องดูแลตัวเองอยู่นะฮะ เรายังไม่หายจากโควิดนะครับ สู้ๆและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ